นี่ ตอนนี้เรามาดูบ้านให้ตาชานนะครับ
อ่าทำไงพ่อ
นี่นะคะ
โอ้
โอ้
มันคืองามเลยนะ
ฮะ
เออเออ
คืองามแท้ประสันว่า
อืม
โอ
กำลังจะมาปลูก
้นี่ดูบริเวณบ้านนะครับผม โอ
นี่
โอ้้ ตาถึงกับอึ้งไปเลยนะคะ
ถึงกับอึ้งตะลึงไปเลยอ่ะ
ยอด
อืม
โอ้มันบ่ได้บ่บ่ได้บ่มีเงินบ่ได้อยู่เด้อ
อืม
อืม
ผู้ใดสิมีเงินซื้อแล้วบัดนี้
เอาละ แววแววเสียเงินมาแล้วป่ะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะตาเดินให้รอบเลย
เอาย่างบ้างย่างบ้างให้รอบ
ยางเมืองให้รอบเลย
ชอบมีที่นั่งแบบนี้เลยเนี่ย
ท่านมาเข้ากับยกเมื่อเลยนี่
ด้าน ไม่นั่งกันยกมือเลยประสันว่า
อันนี้
สร้างว่าใช่ปะ
ไปยกยกกลับบ้านเลย
<laughs> ตาบอกยกกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย เป็นไหน
อุ๊ย
สีสัน
เป็นไหน
อุ้ยผมไม่ต้าไม่มาวัดนะ
ฮะ ใครหัวพอ
ว่า ไฟไปเลยตา
คักแล้ว
ตา
แต่ว่าสิมีเงินถึงบ่
หมดแล้ว
โอ้ถ้าชอบ ถ้าชอบแล้วแสนต้นๆก็ถึงอยู่แล้ว
ถ้าชอบไม่ยากเลยพ่อเอ้ย
เหรอ ชอบ
ลูกขายอะไรพ่อก็ขายช่วยหน่อยพ่อ
ก็เจ้าเดียวกันพ่อกับที่ไปส่งพี่นัทครับ
เอ้าเรียกกันใช่ไหม
ใช่ครับ ที่ผมไปส่งพี่นัทนะครับ
อ๋อ
ก็แสดงว่าต้องเห็นตาสิ
ที่คุณน้อยคุณตาก็วันที่ขึ้นบ้านใหม่คุณตาก็ขึ้นไปข้างบน
เออ
โอ้ยนั่นไง นั่นไง
เอานี่สิ
ใช่ครับพี่พี่นัทมาเอาที่ผมครับ
เออ
แต่ของพี่นัท
เนี่ย
จึงรู้จักเอ๊ะ
ราคาไม่สูงพี่นัทผมขายเก้าหมื่นห้าครับ
อ
อืม
แล้วก็ยกืสูงตั้งหาก
ม
อืม
นี่เขาทำห้องน้ำไว้ข้างนอก
อันนี้ อันนี้ลดลดลดได้ไหมคะแบบเนี้ย
สวยมากเลย
ผมลดได้เต็มที่แสนสองครับ
แสน
แสน
แต่ถ้า
สอง
สอง
ไปตรงที่มันมันมีค่าขนส่ง
อืม
แต่ที่ผมไม่ได้คิดค่าขนส่งลูกค้า
มีทางส่ง
อ๋อ
ยกยกยกหลังนี้ไปเลยไหมคะ
ก็ไปดูได้ไหมข้างใน
ดูได้ครับ
ยกหลังนี้ไปเลยไหมคะ
ปาดาวขอดูแป๊บนึงนะ
อ้าว
ทีวีเนี่ยบ้านเก่า
อ๋อ อ๋อค่ะ
อ๋อมีมี
หลังนี้มีลูกค้าแล้ว
เหมือนกันกับของพี่นัทแหละครับ
หลังนี้
อ๋อนี่ของ
แต่พี่นัทพี่นัท
มีลูกค้าแล้ว
ลูกค้า
กูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ถ้าทานนี่ประมาณประมาณ นานไหมคะถึงจะได้
ผมใช้เวลายี่สิบยี่สิบห้าวันครับ
ยี่สิบห้าวันอ๋อ
อ๋อ โอ้นี่เราถอดรองเท้า
เป็นไรค่ะพญาซ่านถือใจขนาดบานนี้
ของพี่นัทนะครับ
โอ
แต่ของพี่นัทนี่ผมไม่แน่ใจว่ากุหรือเปล่า
้
อ่า
อันนี้ของตาของตาคงยกพื้นไม่สูง
ก็วัดเนี่ย หกสิบ ตาตัดต้นนี้วัดหกสิบ
โอ้บ้านหลังนั้นไม่สวยเท่าหลัง
วัดหกสิบ
ยกพื้นประมาณนี้พอดีอ่ะของตาน่ะพอดีเลยประมาณเนี้ยยกพื้น
นี่
อืม
ประมาณนี้
ตาก็นั่งไลฟ์สดตรงนี้
อืม
ตรงนี้เลย
โอ้โห
อันนี้วัดวัดก้อนหกสิบ
เขา อ๋อ
ตาเราก็ปิดประกาศเลยหน้าบ้านเลย
เหรอ
บางส่วน
รับทั้งหมด
นี่
ขออนุญาตดูหลังคาข้างบนแป๊บนึงนะคะ
โอ้โหดูสิเพดาน
นี่
พยายพยาย
ผมชอบตรงเพดานเพิ่นเก็บให้เรียบร้อยนี่แหละ
นี่เพดานไม่ดี
เพดานมีไฟ
เปิดเลย
มันค่อยไหมขออนุญาตนะคะ
อืม
ขออนุญาต
ครับพี่
อ๋อนี่ขออนุญาตนะครับผม
ข้างในค่ะทุก
ครับผม
เข้าไป
คน
ครับพี่
ดูได้เนาะ
ติดลูกค้าพี่
อ๋อมันติดไฟเดี๋ยวเรียบร้อยเลย
ครับผมครับ
นี่
ดูเพดาน
เอาเลยเดี๋ยวผม
อ๋อนี่เพิ่นเพิ่งขึ้นบ้าน
สวยนะสวย
อืม
หน้าต่างเยอะมากเลยตาน่าจะ
นี้
คือหน้าต่างเยอะคือร้อนก็เปิด
โล่ง
อ๋อ
เลยอ่ะ
แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับพี่
อืม
อื
อ๋อ
อ๋
ลูกค้าอยากได้เยอะ
ม
แล้วแต่เรา
ตรงนี้
อ
สั่ง
ก็ได้ครับ
นี่อย่างนั้นหน้าต่างแบบนี้แหละ
มันอยู่ในงบ
เนาะ
อืม
ห้อนๆกับเปิดหน้าต่างได้นะพอเนาะ
สี่เมตรนะ สาม
อันนี้ความกว้างเท่าไหร่ก็กว้างยาว
กว้างสามเมตรหรือหกเมตรครับแต่ของพี่นัทสามคูณสี่หลังนี้ใหญ่กว่าของพี่นัทสองเมตร
อืม
ครับนี่มันมัน
อ๋อ
อ๋อ
พี่นัทขนาดสามคูณสี่หลังนี้สามคูณหก
ไม่ระเบียงตัวนี้นะนี่
มันมีระเบียงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ก็เลยเป็นหกเมตร
ครับระเบียงใหญ่ของพี่นัทพี่นัทระเบียงแค่เมตรเดียว
ใช่ใช่ใช่
ครับตัวนี้ระเบียง
อันนี้อันนี้สามคูณ
ของ
เมตร
หกใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้สามคูณหก
ของนัด
สามคูณหก
ของพี่นัทระเบียงแค่นี้ครับคุณตาเนี่ย
ใช่
หน่อยเดียวครับ
จะได้ให้ที่บ้านเขาวัดได้ไง
นิดเดียวของ
ใช่ครับ
ของนัดนิดเดียว
นิดเดียวครับ
นิดเดียวของนัด
โอ้นี่ตาก็นั่งไลฟ์สดได้
นั่งไรได้แล้วนั่งมาชอบเลยบรรยากาศ
โอ้โห
นั่งไลฟ์สดเลยนี่โอ้โ
อย่างนี้
โอ้รับ
ห
บรรยากาศเถียงนาน้อย
รับเพื่อนได้เยอะเลย
รับรับเพื่อนได้เยอะเลย
ใช่
เออรับเพื่อน
มีเก้าอี้นั่งตรงนี้เนาะ
โอ้
อืม
สบาย
อยู่
ถ้า
เลย
กันได้เลย
ถ้าจองมัดจำเท่าไหร่คะ
ผมทำสัญญาลูกค้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
คือเก็บหน้างานวันส่งมอบ
อ๋อ
โอ
อืม้
แสนสามก็ประมาณเท่าไหร่นะ
เพิ่นลดให้แสนสอง
ประมาณสี่หมื่นกว่าครับ
สี่หมื่นกว่า
เหลือเหลือเหลือแสนสองครับพี่
เป็น
ลดให้
อ๋อ
สอง
ครับผมแสนสองก็ประมาณสาม
แสนสองลดให้ลดให้แสนสองอาตาควักมา
อ๋อวันนี้ยังไม่ได้วันวันวันส่งแล้วก็มอบ
เฮ้ย
เออ
เขาบอกต้องมัดจำก่อนนะ
มี
เอามัดจำก็ยังไม่ ยังไม่มีมัดจำมาเลยเลย
เอาบอกบอกบอกหน่อยสิมีโปรอยู่นะ
อืม
อืม
ขายของนะขายของ
โปตาชานะคะใช่
เออเขาว่า
โปรโปรเพื่อพ่อ
ไหม อ๋อโป
อ๋อ
โปรพ่อ
ที่บอกว่าแพงคืออ้าวก็หาหาเงินซื้อบ้านว่ะหาเงินซื้อบ้าน
อ่าหาเงินซื้อ
หาเงินซื้อบ้านเนาะ
คอยเฮ็ดโปรเพื่อพ่อจะบอกจะบอกโปรจะบอกจักโปรพอ
บ่
โมจักโปร
กำไรนะบ่
ฮะ
โปรโมชั่นโปร
เปอร์เซ็นต์โปรโม
โปรโมชั่น
โมชั่นโปร
ชั่น
โปรโมชั่น
โมชั่น
คอมมิชชั่นก็ให้ยูทูบเบอร์
ไม่เป็นไรเชื่อป่ะ
แต่กำไรก็เอามาซื้อให้ตานั่นแหละ
กำไรก็เอามาซื้อให้ตานี่แหละ
แต่ว่าตรงนี้ตรงนี้มันใหญ่ใหญ่กว่าของนัด
ใหญ่กว่าครับ
อ่าตรงนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ตัวนี้เมตรเมตรหกสิบของนัดหนึ่งเมตร
ของนัดกว้างกว่า ใช่ใช่
ครับหน้ากว้างสามเมตรเท่ากันแต่ของพี่นัทแค่ความลึกหนึ่งเมตร
ใช่ อืม
แต่ตัวนี้
อืม
ที่จริงที่จริงตาตาก็ไม่อยากจะได้สูงนะเพราะ
เมตรหกสิบ
ประมาณนี้พอ
ครับ
เพราะ
เท่า
ดีแล้วเนี่ย
เรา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 
นี้พอดีครับคุณตา
ประมาณนี้พอดี
อยู่คนเดียว
ถ้าสำหรับคุณตาผมว่าอย่ายกสูงลำบาก
อืม
ลูกลำบาก
ใช่
อืม
ครับผมครับขึ้นลง
ใช่
เออ
ลำบากแบบนี้พอดีครับบันไดสามขั้น
ก็เราก็คนแก่ด้วยแล้วก็เราก็อยู่อย่าง อย่างนี้มันมันมันจะดีนะมันจะดี
อืม
อืม
เวลาเราลงไปห้องน้ำไปอะไรมันมันก็จะ
แล้วพอทำ พอทำเนี่ยมากบ่นี่
สบายฮะ
มากบ่ยังเสีย
พวกเขามากอะเนาะ
โอ้
เว้ย
ก็เดินรอบบ้านไปก็โหยโหยอย่างเดียว
หุยหุยหุยเลย ยกกลับบ้านเลยประสันว่า นี่บรรยากาศมันถิงนาน้อยเลย
เราก็หาหาหาอะไรติดติดไว้ติด
<laughs> ครับ
ที่ที่เราใบประกาศอะไรต่างๆที่เรา
อืม
อืม
แล้วก็ติดไว้เวลาเวลาเพื่อนมาก็จะได้ดู
ติดตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะตาเนาะ
อืม
อ่าติดธงติดอะไรของตาเอ่อ
เออนี่ ใช เนาะ
โอ้เหมือนลูกเขยได้เลย
เนาะใช่
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่นะ เลื่อน ปิดตึ๊บบนประตูญี่ปุ่นปึ๊บ
แต่เป็นไม้ทั้งหมดนะไม่ใช่ปูน
เรียบร้อย
ไม่ใช่ปูนไม่ใช่ปูน
เลย
อืม
เออเวลา เอฟ ซี มามาพักบ้านตาก็ได้นะ
โอ
บ้านตาติด
แล้ว
้
ปูน
กลางเต็นท์เหรอ
นะ
ข้างหน้า
เออ
บ้านนี้ตั้งในรั้วนะพ่อ
โอ้ไปถึงกลางเต็นท์เลย นะ
วันนี้ตั้งตั้งในหัวบ้านลุงพลเนี่ยนะ
แล้วแต่จะตั้งที่ไหนก็ได้
เออแต่ว่าให้มุมนั่นล่ะ มุมมุมนั่นล่ะ มุมที่กระท่อมเจ้าล่ะ
แสดงว่าป้าจะสแกนคน
ไม่งั้นก็ต้อง ทำทำให้มัน
สแกน
ทำให้มันอะไรทำให้มัน อะไรให้มันเสมอเสมอ
ครับ
อะไรก่อนแล้วก็ค่อยวางขนาดนะ
อืม
มีวิทยุเปิดสบา
มี
ยๆโอ้
อันนี้สามคูณหกใช่ไหมคะอันนี้
วิทยุมีแล้ว
สามคูณหกครับพี่
ถ้าเราจะทำพื้นพื้นเอาไว้เนี่ยเราต้องทำ
ต้องทำพื้นนี่ต้องทำห้าครับห้าคูณห้าคูณแปด
ประมาณไหนอ่ะ ห้าคูณแปด
ถ้าคุณ
ครับผมครับเพราะว่าอย่างเงี้ยครับเนี่ยลูกค้าเขาขยับจากรั้วเยอะมันเลยตกเพราะมันเราทำเผื่อบันได
อ๋อ
อืม
บันไดตัวนี้ครับ
ต้องทำไว้ห้าคูณแปดใช่ไหมคะความกว้าง
จะต้องทำห้าคูณแปดบันไดตัวนี้มันจะตั้งบนพื้นปูนพอดีครับ
ห้าแปด
เช้าเช้าชง น้ำร้อนกินเนาะนี่
อืมทำน้ำร้อนกินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มีโต๊ะมีอะไรวาง
มีโต๊ะวางไว้ตรงนี้สักหน่อย
ใช่
อืม
นึง
อืม โอ้ บ้านนี้ก็เป็นโอมกับน้ำมนต์จะมานอนบ้านกับพ่อใหญ่แล้ว
เอ
<laughs>
อืม
อ น้ำมนต์แต่เข้าบ่อยตลอดแหละ
อืม ใช่ โอมกับน้ำมนต์ต้องมานอนกับพ่อใหญ่ละ
ต้าต้ามาวัดตัวนี้ก่อนต้า ต้า วัดใจกลางให้ก่อน
กว้างเนาะ
กว้างกว้าง
กว้างกว้าง
อืมกว้างดีกว้างดีอืม
ยี่สิบห้าวันเสร็จ
ยี่สิบห้าวันเสร็จ
ยี่สิบห้าวันเสร็จนี่โอเค
อ่ามัดจำเลย
เราก็เราก็เคลียร์พื้นที่
โอ้นี่ปูส่งปูสาดได้
ยี่สิบห้าวัน อื
เราก็เตรียมพื้นที่เทปูน
ม
เคลียร์พื้นที่เทปูน
โอ้
อืมใช่ใช่
นี่ ดูนะพื้นที่เผื่อเอฟซีเขามองไม่เห็นนี่
อันนี้เสือนะ
อืม
เสื่อนั่งได้นี่นั่งได้
นั่งได้นั่งได้นั่ง
โอ้
นี่
ได้เสือ
นั่งได้นอน
เห็นไหม
ปูเสือ
นี่เห็น
อืม
ได้ประมาณสองผืน
สองผืนสามผืน
สามผืนทางขวาง อันนี้
นี่
ได้เลย
สอง นี่สองนี่สามโอ้
เห็นไหมโอ้สบาย
นั่งได้เป็นวงสิบคน
นี่กินข้องกินข้าวเนาะ
ห้าคนนี่นั่งได้เลย
ทุกคนนั่งข้างล่างหมดก็นั่งข้างบนใช่ไหม
อืม
ไม่เป็นไรคือเราเรานั่งเรานั่งดู
อืม
นั่งเออเวลา
นั่งทดสอบทดสอบ
ทดสอบเวลาเราทานข้าวอะไร เออ
มาอยู่ตรงนี้
มีเพื่อนมามีกับข้าวมากินที่บ้านเราก็ได้
อ่
อืม
อืมไม่ต้องไปกินบ้านช่างพงก็ได้
า
เอ
เออมา
อืม <laughs>
เออเอาเอาเอา
ลูก
เอาแล้ว
เอา
หลานมา
เอาแล้ว
ช่างคงจะไม่มีเพื่อนกินข้าวแล้วนะคะ
มี
ไม่ใช่หมายถึงว่าเออวันนี้ไปกินข้าวบ้านพ่อนะ
เอ
อ่า
อืมช่างพงก็มาแม่มาต่อยก็มานะมามากินด้วยกันไหนๆก็เราก็กินแต่บ้านช่างพงเป็นปีแล้วเนี่ย
อ เออ
อืม
สองปี
ขออนุญาตนะครับพี่เดี๋ยวดูไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมไปเอา
เดี๋ยวผมเข้าไปครับผม
เอา
ครับ
ของกันครับให้ช่าง
เดี๋ยวตามเข้าไปครับแป๊บเดียว
โอเค
อืมตามเข้าไป
โอเคเนาะ
ครับ
โอเค
โอเคเนาะ
เดี๋ยวเราค่อยไปดูไปหาเจ้าของที่นู่น
ค่ะ
สรุปก็
โอเค
อืม
คือชอบมากนะคะ
โอ้ปลาตบเลยตาตบเลย
ชอบชอบเลยแบบนี้โอ้ยมันมากหลาย
โอ้ มันดีดูดีนะดูดี เออถ้าเราถ้าเราไม่อยากนั้นนี้ก็เราก็เอาอะไรที่ที่มัน มาปูเนาะ
อืม
ใช่มันก็มันก็จะง่ายแต่ว่าตอนนี้ก็ดีแล้ว
อืม
นี่ก็ดีแล้ว นี่ก็ดีแล้ว มีเพดาน
รูปบ้านไม้สวย
มีเพดานเป็นไม้ อ่าเพดานเป็นไม้ไม่ใช่ปูน
อืม
ไม้ทั้งหมดเลยเป็นบ้านไม้ทั้งหมดเลยสวยงามมากนะครับ
ทำกับข้าวได้ข้างนอกนี่
ทำกับข้าวได้ข้างนอกอืม
อืม
ส้มตำส้มตำได้
อืมทำ
ต่อออกข้างๆเล็กๆน้อยๆก็ได้แต่ว่าเข้าไปในบ้านป้าก็ติดครัวอยู่แล้ว
อืมอ๋อใช่ไหม ครับ
ใช่
ไม่ต้องทำอยู่ใกล้ครัวลงมาก็เดินเข้าครัว
คือ คือทำกับข้าวเนี่ยไม่ต้อง ไม่ได้ทำหรอกเพราะว่าอยู่ในครัวแล้วก็
เออแล้วก็ไปกินที่นู่น
อืมเราก็ไปทำที่ครัวแล้วก็เรากินที่เดียวกินที่ ตรงครัวแล้วก็เสร็จแล้วก็เสร็จ อ่าเวลาอะไรก็ห้องน้ำห้องเนิมก็อยู่ตรงนั้น
สำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่ซานก็ถือใจเลยพี่น้องเอ
อ่ะเดี๋ยว
้ยเถียงหน้าใหม่อ่ะ
อ่าเตรียมตัวเงินมัดจ
เตรียมตัว
เตรียมตัวเงินมัดจำมาเอาควักกระเป๋ามาสิ
เออ ไหนล่ะฮะ
ควักกระเป๋ามา
โอ้ไม่ถึงวะ
ำไม่ถึง
ไม่ถึง
ฮะ ไม่ถึงจะได้เลยเนี่ยเขาให้
ไม่ถึง
โอ้โหไม่เหลือยี่สิบบาท
มัดจำก่อน เขาให้มัดจำก่อนเอาบอกบอกผ่านคลิปขอลูกเคยนะ
อืม
สิขายของซอยดอกวาสนี่
ที่ขายของซอยบัดนี้
อ่าน
เมื่อใดก็จะเอามาตั้งมาขายของให้แอดมินสอนขายของให้
อืม
<laughs> หมูแรงอย่างนี้เจ้าจะได้ขายของ
อืม เออ เออจะขายของหาเงินซื้อบ้านก่อน หาเงินซื้อบ้านก่อน
<laughs> นี่ค่ะทุกคน
โอ้เขาเจ้าเฮ็ดลายงามเนาะ
ทำสวย
คิวคิวนะ
ครับ
คิวก็สวยงามนะเขาทำเนาะ แต่เป็นไม้ทั้งหมดเลยโอ้
งาม
เขาทำ